ดูเรื่องที่สี่ครับ เรื่องปัญหาพระโมคคัลลานเถระ พึงกล่าวคำสัตย์หนึ่ง ไม่พึงโกรธหนึ่ง ถูกขอแล้วแม้ของเล็กน้อยก็พึงให้หนึ่ง บุคคลจะไปยังสำนักของพวกเทวดาได้ ก็ด้วยเหตุสามประการนี้พอท่านี้ก่อน อันนี้พูดถึงแม้คล้ายๆกับว่าพูดถึงสวรรค์สวรรค์น่ะพอพูดปุ๊บเอิมดีเนี่ยอยากจะไป แต่ถ้าพูดจบคนฟังถึงโลกุตระนี่คือเข้าใจสวรรค์อย่างแท้จริง พูดสวรรค์จริงอ่ะแต่พอพูดจบคนฟังถึงโลกุตระนั่นคือคนเข้าใจสวรรค์ แต่คนทำบุญแล้วไปสวรรค์บอกเข้าใจสวรรค์เข้าใจสวรรค์ไม่ใช่นั่นคือทุกขสัจจะ ทีนี้คำว่ากล่าวคำสัตย์ กล่าวคำสัตย์ใช่ไหมโดยบัญญัติคืออะไร ทำจริงพูดจริงพูดจริงทำจริงทำอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้นนี่คือกล่าวคำสัตย์ กล่าวเงี้ยทั้งชาติ ถึงโสดาบันไหม ไม่ถึงหรอก อันนี้คือบัญญัติคำสัตย์ ดังนั้นสัตย์จริงๆอ่ะจะสัตยะก็ตามสัจจะก็ตามคือ ทุกขสัจจะคืออะไรสมุทัยสัจจะคืออะไรนิโรธสัจจะคืออะไรมรรคสัจจะคืออะไร กล่าวอย่างนี้วันเดียวประเสริฐกว่ากล่าวคำสัตย์บัญญัติ100 ปี ที่ถ้ากล่าวเงี้ยทุกวันทุกวันไปถึงโลกุตระไหม อาจจะไม่ถึงนะเพราะกล่าวเยอะเกินไปนะหมดเวลากับการกล่าวในที่สุดอะ มโนกรรมต้องเหนือวจีกรรม ก็ต้องเข้าถึงความสัตย์ คืออริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นน่ะ พอเห็นคำนี้พึงกล่าวคำสัตย์มาลงที่อะไร อยู่กับอริยสัจสี่อยู่กับปัญญา จึงจะเข้าใจคำนี้ ถ้าเจอตรงนี้มีโอกาสถึงโสดาบันได้ แต่ถ้ายังหามาลงตรงนี้ไม่ได้ยังติดอยู่ตรงกลาง เหมือนกับพอบอกให้กล่าวแล้วก็กล่าวล่ำไปเนี่ย ไม่สอดคล้องกับคำที่ว่ามโนกรรมเหนือกว่าวจีกรรม นี่คือยังไม่ทะลุ ยังไม่ผ่าน ในที่สุดคำพูดหายไปเหลือแต่เฉพาะของปัญญาเจริญปัญญาญาณทัศนะเห็นอริยสัจสี่ พอเป็นแบบนี้อยากไปสวรรค์ไหม ไม่อยากไปแต่ถ้าไม่ถึงโลกุตระก็ต้องไปเกิดบนสวรรค์นั่นแหละ นี่คือจะไปสู่สุคติเทวโลก อันนี้ทำให้คนเรียนธรรมะนะถ้าเรียนแล้วเนี่ยมันก็ว่าเรารู้แล้วว่าอะไรคือบุญน่ะใช่ไหมมันทำบุญมันทำบุญชาติหน้าจะได้ไปสวรรค์นึกว่าเนี่ยเราเข้าใจธรรมะ ยังไม่ใช่ คนจะเข้าใจสวรรค์เมื่อจิตเหนือกว่าสวรรค์ แต่ถ้าเข้าใจสวรรค์ในจิตที่เท่าสวรรค์นั่นคือคำว่าติดอยู่ ที่ถ้าฟังธรรมะแล้วก็ไปคิดใช่ไหม นรกสวรรค์ก็ไม่สำคัญแล้วเหมือนกันหมด อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เรียกปัญญาเทียมเล่นเลยไปฟังปุ๊บมันเฉยชาเลยจิตมันด้านชาเลยไม่เอาอะไรแล้วไม่ทำอะไรแล้ว ฟังปุ๊บไม่อยากทำบุญไม่อยากทำบาปแล้ว เพราะเบื่อหน่ายแล้ว กลายเป็นเอาจิตของพระอรหันต์มาคิดว่าไม่ทำบุญไม่ทำบาป แต่จิตตัวเองยังเป็นปุถุชนอยู่เลยถ้าไม่ทำบุญก็คือบาปนั่นแหละ อย่างนี้เรียกว่าทิฏฐิเรียกว่าจิตกระด้างเรียกว่าแล่นเลยไป เอาธรรมะมาคิด ความดีไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้เต็มต่อความดีจนหมดกิเลสกลายเป็นไม่ได้ทำความดีเพราะกิเลสนั่นแหละ ก็ทำให้คนมีสามพวกนะคือ ติดอยู่ก็มีฟังแล้วจะทำแบบนี้ได้แบบนี้ได้แบบนี้ แล่นเลยไปก็มีฟังปุ๊บไม่ทำอะไรแล้วทุกอย่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว กับผู้มีปัญญารู้เข้าใจทำตาม จะเห็นจะได้ตามขั้นตอนเหล่านี้ ทุกสมัยมีสามพวกนี้หมด ไม่ต้องไปแปลกใจ ทุกยุคทุกสมัย ของพุทธศาสนามีคนสามพวกนี้ทั้งสิ้น ต้องดูเราอย่างเดียวดูตัวเองอย่างเดียว ว่าเราเนี่ยมาลงตรงพวกที่สามเนี่ยใช่ไหมได้ไหมขยับมายังไง ที่ไม่ติดและไม่แล่นเลยไป ต้องปรับปรุงที่ตัวเราเอง ต่อไป ไม่พึงโกรธ เราลองอยู่กับคำนี้ดูนะเอาคำนี้แหละ กล่าวคำสัตย์ไม่พึงโกรธ อยู่ตรงมโนกรรมนี่แหละอยู่กับสัจจะ ทำกิจถูกต่อสัจจะ ถ้าใจจะดิ้นรนไปพึงสำรวมไว้ ยั้งไว้ ถ้าความคิดจะแทรกคำว่า อะไรไม่ดีนั่นไม่ดีนั่นไม่ดีก็พึงหยุดไว้ ไม่ติอะไรทั้งนั้น รักษาจิตไว้ใจมั่นคงไว้ ไม่ส่งออก ไม่แพ้ความอยากรู้อยากเห็น สำรวมจิตรักษาจิต ไม่บอกไม่แปลว่าเป็นอะไรเป็นอะไร ไม่ขุ่นเคือง ไม่เกิดความไม่แช่มชื่นใจว่าอะไรไม่ดีอะไรไม่ดี เหลือแต่สัจจะความไม่มีตัวตน ประกอบด้วยอโทสะไม่ขุ่นเคือง ไม่ติไม่เพ่งไปติ ไม่จำเรื่องที่จะติ ไม่คิดถึงสิ่งที่จะติ ไม่มีการติ ไม่มีความขุ่นเคือง คล้ายๆกับว่า ไม่มีปัญหาแล้วไม่มีปัญหาอีก ไม่มีตัวตนแล้วไม่มีตัวตนอีก ไม่เกี่ยวกับอะไรอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเลย พอเท่านี้ก่อน อันนี้ก็ตรงกับคำนี้นะว่าบางครั้งเนี่ยใช่ไหม มาเจอสัจจะเจอสัจจะนี่แหละ แต่จิตก็วกไปทางขุ่นเคืองวกไปทางขุ่นเคืองพอมาฟังคำนี้อยู่กับสัจจะด้วยนะอย่าไปขุ่นเคืองด้วยนะ นี่คือคำว่าสัปปายะนะถ้าตนตรงกับสิ่งนี้รู้ว่าหลุดไปเพราะสิ่งนี้ ก็จะไม่หลุดไปเพราะสิ่งนี้อีก อย่างนี้เรียกว่าฟังธรรมะอันเป็นสัปปายะตรงต่อจิตของตน แล้วเห็น ถึงอุปสรรคถึงปัญหา ที่มี ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะไม่เห็น ก็เลยติดตามมาผุดขึ้นบ่อยๆได้ พอเห็นแล้วก็จะไม่ติดตามอีกเพราะไม่ส่งใจไปทางนู้นหรือว่าไม่ให้อาหารแก่สิ่งนั้นอีก ตกลงชีวิตเราเนี่ยใช่ไหม มีเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีไหม มีไม่มี มี แล้วกับธรรมะอะไรสำคัญกว่ากัน ธรรมะสำคัญกว่าเพราะเจอธรรมะเรื่องไม่ดีหายไปหมดเลยไหม ควรจะหายไปหมด ไม่ใช่เรื่องหายแต่จิตของเราน่ะ ไม่ไปบอกว่านั่นไม่ดีเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะเราเจอเรียกว่าอนุตตระแล้ว ประเสริฐสุดแล้ว สิ่งที่เราเจอกลบทุกอย่างไปหมดแล้ว ถ้าเป็นงี้ได้ก็ถูกเลยถ้ายังไม่ได้ต้องฟังตรงนี้เลยอยู่กับสัจจะด้วยอย่าโกรธด้วย มีเหตุว่า สมัยหนึ่งพระโมคคัลลานเถระ จาริกไปในเทวโลก ยืนอยู่ที่ประตูวิมานของเทพธิดา อันนี้เจ้าของวิมานใช่ไหม เทพบุตรใช่ไหมเทพธิดาเป็นเจ้าของวิมานได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้เหมือนกับถ้าหญิงอะนะทำบุญไว้มาก เวลาไปเกิดอะไม่ใช่ต้องไปเกิดในวิมานคนอื่นนะ ไปเป็นเจ้าของวิมานของตนเอง ก็มีบริวาร500ได้ที่บริวารเนี่ยหญิงว่าชาย ก็เหมือนกับมนุษย์อ่ะใช่ไหมบางครั้งเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงอ่ะบริวารน่ะ ก็หญิงบ้างชายบ้างอันนี้ก็คนครัวนี่ก็ใช่ไหมคนสนามนี่ก็คนขับรถ ไม่ได้สำคัญหญิงชายสำคัญตรงบุญ และสำคัญตรงอุปนิสัย คุณ พอคุณเกิดอีกก็เป็นหญิงอีกกันนั่นแหละ บุญส่งผลก็เป็นเจ้าของวิมานได้ พอเป็นเจ้าของก็มีบริวาร500ได้ พระเถระ เห็น วิมานของเทพธิดา จึงพูดว่า เทพธิดาสมบัติของท่านมากมายเพราะทำกรรมอะไรไว้ เทพธิดาตอบว่าอย่าถามดิฉันเลยเจ้าข้า เพราะว่าเทพธิดาละอายอยู่ด้วยกุศลกรรมอันเล็กน้อยของตนจึงได้พูดอย่างนั้น พระเถระก็กล่าวอีกว่าจงบอกเถิด เทพธิดาก็ตอบว่าท่านผู้เจริญ ทานดิฉันก็มิได้ถวาย การบูชาก็มิได้ทำ พระธรรมก็มิได้ฟัง รักษาคำสัตย์อย่างเดียว พระเถระไปยังประตูวิมานแม้อื่น ก็ถามเทพธิดาแม้อื่น เทพธิดาองค์หนึ่งตอบว่าท่านผู้เจริญบรรดาบุญกรรมมีทานเป็นต้น ชื่อว่าบุญกรรมอันดิฉันทำแล้วไม่มี แต่ในกาลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ดิฉันเป็นทาสของคนอื่น นายของดิฉันดุร้ายหยาบคายเหลือเกิน เอาไม้บ้างท่อนฟืนบ้าง ที่ฉวยได้ตีที่ศีรษะของดิฉัน เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นดิฉันนึกติตัวเองเท่านั้นว่า นายของเจ้านี้เป็นใหญ่ เขาเพื่อจะทำให้เจ้าเสียโฉมก็ได้ จะตัดอวัยวะมีจมูกเป็นต้นของเจ้าก็ได้ เจ้าอย่าโกรธเลยดังนี้แล้ว ก็ไม่ทำความโกรธด้วยเหตุนั้น ดิฉันจึงได้สมบัติเช่นนี้ เทพธิดาองค์อื่นแม้อีกก็ต่างก็บอกทานอันเล็กน้อย ที่ตนทำแล้ว เป็นต้นว่า ท่านผู้เจริญดิฉันรักษาไร่อ้อย ได้ถวายอ้อยลำหนึ่งแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ท่านผู้เจริญดิฉันถวาย มะพร้าวผลหนึ่ง ท่านผู้เจริญดิฉันถวายฟักทองผลหนึ่ง ถวายลิ้นจี่ผลหนึ่ง ถวายเง่ามันกำมือหนึ่ง ถวายสะเดากำมือหนึ่ง ถวายอ้อยลำเดียวเป็นเจ้าของวิมานได้ไหม บุญจะมากจะน้อยอยู่ที่อะไร เราก็ไล่เรียงก่อนใช่ไหมถ้าบอกว่าให้ทานใช่ไหม นึกถึงอะไร เจาะจงบุคคลเนี่ย14ใช่ไหม กับสังฆทาน สังฆทานเป็นเลิศ เจาะจงบุคคล14คืออะไร ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานอานิสงส์ถึง100เป็นต้นน่ะจนมาสุดท้ายคือถวายเจาะจงแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นข้อสุดท้าย กับ ถวาย ภิกษุ แม้ปุถุชนก็ตามเถอะ ก็จิตมุ่งสู่สถาบันสงฆ์นั่นแหละ ถวายสถาบันสงฆ์โดยมีสงฆ์ผู้อยู่ต่อหน้าเป็นผู้รับแทนสถาบันสงฆ์ เมื่อกับไม่ใช่ให้องค์นั้นหรอกแต่ให้สถาบันสงฆ์ตัวแทนของสงฆ์ สังฆทานเป็นเลิศ ทีนี้ในบรรดาวัตถุทาน4อย่างใช่ไหมคืออะไรบ้าง ถวายอะไร อาหารก็มีเครื่องนุ่งห่มก็มียารักษาโรคก็มีและ วิหาร ที่อยู่ที่อาศัยก็มีวิหารเป็นเลิศ ถ้าบรรดา ปัจจัย4เทียบแล้ว ศรัทธาปัญญาของผู้ถวาย ใครเลิศ ศรัทธาและปัญญาของผู้ถวายเป็นเลิศเพราะฉะนั้นในที่สุดถวายอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตสูงสุดบุญสูงสุด ถ้าจิตสูงสุดด้วยไปเจอเรียกว่าไปถวายของที่สูงสุดด้วยก็เจอกัน แต่ไม่นับของเป็นเบื้องต้นนับจิตเป็นเบื้องต้นแล้วค่อยไปดูของ ข้อนี้หมายความว่าเราจะบอกว่าเราถวายเยอะเป็นกองเลยเป็นหมื่นเป็นแสนอย่าไปพูดอย่างนั้นเพราะเอาวัตถุจำนวนวัตถุเป็นตัวตั้งซึ่งไม่ถูก จะต้องแสดงออกซึ่งศรัทธาก่อน เข้าใจกรรมเข้าใจผลของกรรมเข้าใจบารมีเข้าใจการหลุดพ้น แล้วกิริยามัญญาทุกอย่างจะถูกต้องการถวายจะตรงตามหลักศีลสมาธิปัญญา เริ่มต้นจากข้างในก่อนตั้งหลักที่กุศลให้ได้ให้เป็นของแท้ก่อน แล้วค่อยไปดูว่าของมากหรือของน้อยทีหลัง พอทำอย่างนั้นแล้วกลายเป็นว่าคนไปหามาได้เยอะๆก็จะเหนือกับคนได้น้อยๆอย่างนั้นไม่ถูก ดังนั้นการถวายทานน่ะนะไหม อ้อยลำหนึ่งถ้าจิตของผู้ถวาย มีศรัทธาและปัญญายิ่ง เหมือนกับว่าถวายของน้อยแต่ได้บุญมาก เอางี้เป็นตัวตั้งนะ ถ้าศรัทธาปัญญาจริงถวายหนึ่งคันรถก็ต้องมากกว่าหนึ่งลำเป็นธรรมดา แต่ขอให้ตั้งหลักที่กุศลก่อนนะ อย่าไปตั้งหลักที่ปริมาณไม่งั้นแล้วจะกลับมาหากุศลไม่ได้อีกแล้วจะกลายเป็นไปแข่งกันเดี๋ยวกิเลสก็จะมาแทรกแล้วจะพูดถึงความดีกันไม่ได้อีก พระเถระฟังกรรมเหล่านั้น จึงลงจากสวรรค์ไปเฝ้าพระศาสดา พระเจ้าข้าบุคคลอาจไหมหนอแล เพื่อจะได้ทิพยสมบัติด้วยเหตุเพียงกล่าวคำสัตย์ เพียงดับความโกรธ เพียงถวายทาน มีผลมะพร้าวผลหนึ่งเป็นต้นอันเล็กน้อย ดูก่อนโมคคัลลานะ ก็เทพธิดาบอกเนื้อความนี้แก่เธอแล้วไม่ใช่หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนโมคคัลลานะ บุคคลกล่าวเพียงคำสัตย์ก็ดีเพียงละความโกรธก็ดีถวายทานเพียงเล็กน้อยก็ดี ย่อมไปเทวโลกได้สิ้น อ่านอีกครั้งหนึ่ง พึงกล่าวคำสัตย์หนึ่งไม่พึงโกรธหนึ่งถูกขอแล้วแม้ของเล็กน้อยก็พึงให้หนึ่ง บุคคลจะไปยังสำนักของพวกเทวดาได้ ก็ด้วยเหตุสามประการนี้ ในการจบพระเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น จิตเราตรงไหม ฟังจบจะไปถวายจะได้เป็นเทวดาจะไม่ตรงต่อท่านแล้ว ฟังจบดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลจึงจะตรงกับ ธรรมะ ฟังจบต้องไม่ไปไหนแล้วอยู่กับสัจจะแล้วไม่โกรธแล้วไม่ขุ่นเคืองแล้ว ให้ได้แล้วคือสละ ทุกอย่างก็สละได้หมดจะไปโลกุตระได้ ข้าวของวัตถุสิ่งของ ไม่คิดแล้วเลยมาแล้วเป็นมโนกรรมแล้ว ฟังจบจะไปโลกุตระได้ด้วยสภาวะนี้